คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพและเสียงเนื้อหาที่หยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆและน้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ด้วยนะคะ
สวัสดีพี่จ๋าด้วยนะคะ วันนี้มาเจอเจอกับน้องม่วงคนดีคนเดิมอีกเช่นเคยจ้า วันนี้นะคะน้องม่วงก็อยู่กับเกมนี้เลยนะคะ Rider Jane's Crypt of Fortune นะคะ วันนี้น้องม่วงมีทุนมา สามร้อย บาทนะคะ เรามากดกันที่เบ็ดห้าบาทกันเลยนะ เจอดอกแรกนะคะ จุกกันไปเลยทีเดียวจ้า วายเต็มจอนะคะ ได้มา สองร้อย บาทจ้า เมกาวินนะคะ สองร้อย บาทนะ เราไปกันต่อกันเลยดีกว่านะคะ เมื่อกี้นะคะน้องม่วงไปเล่นเกมแมวมาจ้า โดนเกมแมวนะคะ แดกเรียบเลยนะคะ น้องม่วงก็เลยจะมาแก้ตัวด้วยเกมนี้นะคะ มาดูกันนะว่าน้องม่วงจะได้กำไรหรือว่าขาดทุนนะคะ แต่น้องม่วงคิดว่าน้องม่วงต้องได้ตังค์กลับไปแน่ๆเลยนะคะ วายมาสองตัวแบบนี้นะคะ คูณสามสวยมากๆ ตัวที่สามตามมาติดๆนะคะ ตอนนี้อยู่ที่คูณสี่แล้วจ้า ไปกันต่อเลยนะคะ แหวนช่องหนึ่ง โอ้โห แหวนไม่มานะคะ เสียดายไม่มีคอมโบเพิ่มนะ วายมารออีกสองตัวนะคะ อยู่ที่คูณสามจ้า เรามาลุ้นกันนะคะ ว่าเราจะได้ฟรีเกมตอนนาทีที่เท่าไหร่นะ โอ้โห จังหวะนี้นะคะ scatter มาสองตัว ยังไงต่อ มี combo ต่อไหมโอ้โห ไม่มานะคะ มาให้หวาดเสียวแล้วก็จากไปนะคะ ไปกันต่อเลยดีกว่าจ้า ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา แปดโมงเช้าสี่สิบสามนาทีจ้า น้องม่วงว่างๆนะคะ ในยามเช้านะ ก็เลยมาเติมเครดิตเล่นนิดๆนะ สำหรับช่วงเวลานี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีเกมไหนแตกดีๆนะคะ พี่จ๋าสามารถแนะนำน้องม่วงกันมาได้นะ เดี๋ยวน้องม่วงจะไปตามมานะคะ ตอนนี้ทุนเราเหลืออยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบ บาทแล้วนะคะ มาลุ้นกันนะว่าน้องม่วงจะได้ scatter ตอนนาทีที่เท่าไหร่นะคะ เหมือนน้องจะยังเงียบๆอยู่นะคะ จังหวะนี้นะ เหมือนน้องจะเงียบๆนะคะ เรามาเปลี่ยน bet กันดีกว่านะ ไปกันที่ bet แปดบาทเลยจ้า วายมารอแล้วนะคะ โอ้โห กด แปด บาทได้มา หก บาทจ้า คุ้มมากๆเลย ขอแหวนช่องหนึ่ง โอ้โห แหวนไม่มานะคะ เรียบร้อยนะคะ scatter สามตัวจ้า เปลี่ยน bet ชีวิตเปลี่ยนเลยนะคะ free spin สิบครั้งนะคะ มาดูกันนะ เราไม่ควรจะเล่น bet เดิมๆซ้ำๆนานๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเกมมันไม่ไหลนะคะ พี่จ๋าก็ลองเปลี่ยน bet ดูแบบนี้นะคะ เผื่อว่าหน้าเกมมันจะเปลี่ยนนะคะ วายมารออยู่สามตัวด้านหลังนะคะ จังหวะนี้นะ โอ้โห เบาจัดเลยจ้า ตัวที่สี่มานะคะ โอ้โห ดอกนี้สวยงามจริงๆเลยนะคะ คูณห้านะ ไปกันต่อเลยจ้า โอ้โห เจ้าแมวเขียวนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ดอกนี้นะ super mega win นะคะ สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทจ้า ตอนนี้เราได้กำไรมาแล้วนะคะ พี่จ๋าประมาณ สามร้อย นะ วายมารออีกสองตัวนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่คูณเจ็ดแล้วนะคะ ไปกันต่อเรื่อยๆเลยจ้า เหลืออีกหนึ่ง free spin นะคะ ตอนนี้นะ อยู่ที่คูณเจ็ดกันแล้วนะคะ อยากได้จุกๆอีกสักหนึ่งดอกนะคะ ตอนนี้เหลืออีกหนึ่งฟรีนะคะ สุดท้ายท้ายสุดกันแล้วค่ะ โอ้โห เงียบจัดเลยนะคะ สิบ free spin นะคะ เรามาดู total win กันนะ ได้มา ห้าร้อยแปดสิบสาม บาทนะคะ อยากจะพอแค่นี้นะคะ แต่ว่าเราจะไปต่อนะคะ เรามาลองปัดเศษกันดูนะคะ โอ้โห ก็คิดว่าจะมาปัดเศษนะคะ ไม่คิดว่าจะเข้าฟรีแบบต่อเนื่องแบบนี้นะคะ อย่าบอกนะคะว่าแตกในรอบหน้านะคะ แนะนำให้ scatter พกเบรกมาด้วยนะคะ เลื่อนผ่านหน้าไปตลอดเลย เข้า free spin นะคะ bet แปดบาทนะคะ อย่างต่อเนื่องนะคะ มาดูกันนะว่ารอบนี้นะคะ เราจะได้กำไรไปที่เท่าไหร่นะคะ โอ้วายมาอีกตัวนะคะ combo กันไปต่อเลยจ้า ตอนนี้อยู่ที่คูณสามแล้วนะคะ จังหวะนี้นะคะ อยากจะได้จุกๆสักหนึ่งดอกนะคะ วายมาเรื่อยๆ วายมาเรียงๆเลยจ้า กี่ตัวก็น้องม่วงรับไหวนะคะ สวยงามนะคะ ดอกนี้ big win นะคะ สองร้อยห้าสิบหก บาทจ้า ไปกันต่อเลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่คูณห้านะคะ ขอวายอีกสักสอง สาม สี่ ห้า หกตัวจ้า ขอเยอะไปหรือเปล่าคะเนี่ย โอ้โห มาแค่หนึ่งตัวนะคะ ตอนนี้ยังเหลืออีกสาม free spin นะคะ ว่ายังไงเอ่ย โอ้โห เงียบมากๆเลยนะคะ จังหวะนี้นะ อยู่ที่คูณหกแล้วจ้า Total Win นะคะ อยู่ที่ สามร้อยสิบหก บาทจ้า ถ้าเกิดว่าพี่จ๋าเข้า scatter เรียบร้อยแล้วนะคะ น้องม่วงแนะนำให้พี่จ๋าเปลี่ยน bet นะคะ หรือไม่ก็เปลี่ยนเกมนะคะ ไม่งั้นมันจะแตกน้อยแบบนี้เลยจ้า วันนี้น้องม่วงก็ได้กำไรมาอยู่ที่ เจ็ดร้อย บาทนะคะ สำหรับวันนี้นะคะน้องม่วงคิดว่าน้องม่วงก็ควรพอแค่นี้ก่อนนะคะ สำหรับคลิปหน้านะคะน้องม่วงจะมาเล่นเกมอะไรนะคะฝากพี่จ๋าติดตามน้องม่วงด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องม่วงขอตัวลาไปก่อนจ้าดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ